กู้ศักดิ์ศรีทีมชาติไทย จัดชุดที่ดีที่สุด บูเอสโตเนีย หลังพิงฝาไร้ชัยมาเจ็ดนัด ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมคลิป ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง FIFA Day FIFA International A Match ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามอาเลอคอกอารีนากรุงทาวลิน ประเทศเอสโตเนีย ตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบสาม นาฬิกา เป็นเกมคู่ระหว่างเอสโตเนียทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก เปิดบ้านรับมือทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ความพร้อมของเจ้าถิ่นเอสโตเนียที่มีโทมัสแฮเบอรี่คุมทัพ เพิ่งลงเตะในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม F เปิดบ้านแพ้อาเซอร์ไบจัน ศูนย์ต่อสอง เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้พวกเขาลงเตะ หก นัด มีแค่แต้มเดียว อดเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพแน่นอนแล้ว นอกจากนี้ผลงานของทีมชาติเอสโตเนียตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ดีเอาเสียเลย เพราะตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการ เก้า นัด ชนะเพียงเกมเดียว ที่เหลือเสมอ สอง แพ้ หก ยิงได้เพียง สี่ ประตู เสีย ยี่สิบ โดย เจ็ด เกมหลังสุดไม่ชนะใคร แถม สี่ เกมหลังสุดยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลย และเสียไปถึง สิบห้า ประตูอีกด้วย โดยเกมนี้เฮดโค้ชชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย สี่สิบเก้า ปี พร้อมจัดทัพเพื่อหวังปลดล็อกชัยชนะในรอบ แปด เกม ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง นำทัพโดย เฮนรี่ อานิเย อดีตกองหน้าสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับลีแมน เอฟ ซี ทีมในศึกฮ่องกงพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ยังมีผู้รักษาประตูอย่างคาร์ลไฮ มือกาวดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เฝ้าเสาอยู่กับอาร์เซนอล ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมลงเช่นกัน ขณะที่ทีมเยือนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โพกิ้ง โดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม เกมนัดแรกฟีฟ่าเดย์เมื่อวันพฤหัสที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ไปเยือนพ่ายจอร์เจียทีมอันดับ เจ็ดสิบเก้า ของโลกไปแบบเละเทะถึง ศูนย์ ประตูต่อ แปด โดยเกมนี้เฮดโค้ชชาวบราซิลเชื้อสายเยอรมัน หวังทำผลงานให้ดีกว่าเกมแรกด้วยขุมกำลังเท่าที่มี ซึ่งสภาพอากาศที่เอสโตเนีย ในช่วงการซ้อมครั้งสุดท้ายค่อนข้างหนาว อุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามการเดินทางจากจอร์เจียมาถึงเอสโตเนีย ใช้เวลาเดินทางรวมมากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง นั่นอาจเป็นอุปสรรคเรื่องสภาพร่างกายของผู้เล่นในเกมนี้ด้วย สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับของทีมชาติไทย น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ประกอบด้วยกำพลปฐมอัฐกุล ผู้รักษาประตู แผงกองหลัง สี่ คน ประกอบด้วย กฤษดากาแมน เอเลียสดอเลาะ แบ็คขวาเป็นทริสตองโด แบ็คซ้ายเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ส่วนกองกลางตัวรับ สอง คน ก็คงเลือกใช้งานพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลและวีระเทพป้อมพันธ์ แนวรุกสามคนประกอบไปด้วยพิชาอุทรา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว และบดินทร์ผาลา ส่วนกองหน้าตัวเป้าคงเลือกใช้เป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย ทั้งนี้สถิติการดวลกันของทั้งสองทีม เคยเจอกันสองครั้ง ปรากฏว่าไทยชนะหนึ่งนัด เสมอหนึ่งนัด ไม่เคยแพ้ให้กับเอสโตเนีย โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไทยชนะเอสโตเนีย สองประตูต่อหนึ่ง จากการเหมาคนเดียว สอง ลูกของพิพัฒน์ต้นกัญญา และครั้งที่สอง ในรายการเดียวกันเมื่อครั้งที่ สามสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เสมอกันในเวลา ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนดวลจุดโทษ ไทยชนะเอสโตเนีย สี่ ประตูต่อสาม นั่นก็เป็น เรื่องราวและสถิติก่อนเกมก่อนที่คืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกา ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับจะถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่อง A-Match ระหว่างเอสโตเนียพบกับทีมชาติไทยอีกครั้ง ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ